ลูกค้าต้องการซื้อรถพร้อมกับเจ้าตัว attachment อีกแล้ว รอบนี้ก็จะเป็นตัว Paper roll clamp นะครับผมลูกค้าก็เนี่ยครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับให้ลูกค้าบอกขนาดบอกอะไรมา ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเลยนะครับผมต้องการขนาดกับน้ำหนักจริงๆ ขนาดยิ่งเป็นตัว roll clamp เนี่ยต้องการขนาดตัวที่ลูกค้าต้องการหนีบเล็กที่สุดกับตัวใหญ่ที่สุดนะครับผมขอตัวเล็กกับตัวใหญ่เพราะว่าถ้าตัวเล็กกับตัวใหญ่ทำได้ตัวกลางไม่มีปัญหาเลยครับลูกค้าก็ได้ส่งสเปคกันมาเรียบร้อย แล้วเราก็คำนวณให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับผมก็สรุปได้ว่าให้ใช้เป็นตัว 3.5 ตันไปนะครับเพราะว่าน้ำหนักของลูกค้าเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก 1.1 ตันนะครับผมและจะต้องยกสูงด้วย ก็เสนอเป็น 3.5 ไปเป็นทั้งตัวลิเธียม CPCD 35 GB6 นะครับผมแล้วก็ตัว CPCD 35 ตัว Isuzu ถ้าเป็นตัว 3.5 ตัน Isuzu เนี่ยก็จะใส่เป็นตัว 4J G2 ไปให้เลยนะครับเพราะว่ามันก็จะมีแรงขับประหยัดน้ำมันกว่า ถ้าใช้ตัว C240 เนี่ยมันก็จะต่ำไปหน่อยนึงเวลาเร่งมันจะอืดจบไปกับตัวนี้ครับผมตามสเปคใช้ตัว Paper roll clamp ก็คือ ZJ22HB801 นะครับผมน้ำหนักยกที่มากที่สุดก็คือ 2 ตันนะครับผมแล้วก็คำนวณ load center ให้เรียบร้อยเนี่ยนะครับผมถ้าใครต้องการตัว attachment สเปคพิเศษ roll clamp belt clamp hinge fork นะครับผมแจ้งพวกเรามาได้ แต่พวกเราจะถามรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับผมเยอะมากเลยเผื่อกันความผิดพลาดนะครับผมทั้งทางเราเองด้วยกับของที่ลูกค้ามีด้วยนะครับผมอยากให้ลูกค้าซื้อไปแล้วใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ที่ลูกค้าต้องการจะซื้อนะครับผมไม่อยากเดี๋ยวจะมามีปัญหากันทีหลังเนาะก็ยังไงรบกวนหน่อยครับผมขอรายละเอียดเยอะหน่อยหรือว่าถ้าจะให้เราเข้าไปเช็คไปวัดอะไรเงี้ยบอกได้เลย